ครับผม ส่งงานชิงหลิวครับ หมายเขื่อนลำปาวครับผม วันนี้ครับผลงานวันนี้ ก็มีตะเพียน ใส่โบโบครับ ใส่ใหญ่ครับกับโลเลย แล้วก็ปลานิลครับ ปลานิล ปลานิลใส่ประมาณ ห้าตัวครับแต่จิตตัวน้อย อันนี้ประมาณห้าตัวครับแต่จิตตัวน้อยประมาณนี้ ครับผม มันก็เป็นตะเพียนกระมัง ตะเพียนจะใส่งามครับนะ ไม่เอานะ โอเคครับผมเหยื่อ P ห้า อาจารย์เบาครับผม ถุงสุดท้ายด้วยครับอาจารย์ <laughs> เยี่ยมเลยครับผมโอเคครับแล้วก็ทุ่นไม้แตกน้าออสครับผม บาลานซ์แตะครับวันนี้เหมือนเดิมครับ โอเคครับผมสุดยอดครับไม้เขื่อนลำปาว นี่ครับสภาพไม้ ประตูน้ำครับผม นี่ครับประตูน้ำสวนสะออนครับเขื่อนลำปาว จุดลงจุดนี้ครับนี่ โอเคครับ หน้าท่านใดว่างก็มาลองเบิ่งได้ครับผม ปลากินดีอยู่ครับช่วงเช้าๆโอเคครับผมสุดยอดครับ